นี้พาไปที่ซาอุดิอาระเบียนะคะกับการเข้าสู่ในช่วงของการช่วงสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการฮัจญ์ค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมที่พักชุดที่ 2 เตรียมต้อนรับฮุจญาจไทยกว่า 6,600 คน ระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 พฤษภาคม 2568 คณะเจ้าหน้าที่เวียสะจากสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยขออภัยค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการภาคสนามประจำมักตับที่ 76 79 และ 81 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมของอาคารที่พักชุดที่ 2 ซึ่งจะเตรียมไว้สำหรับรองรับผู้แสวงบุญชาวไทยก่อนเข้าสู่ช่วงสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์ อาคารที่พักในชุดนี้ค่ะมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 25 อาคารซึ่งจะเริ่มเปิดรับฮุจญาจเข้าพักตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมเป็นต้นไปการตรวจสอบในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อประเมินความพร้อมในด้านที่พักรวมถึงการวางแผนบริหารจัดการด้านการขนส่งผู้แสวงบุญจำนวน 6,603 คนจากที่พักไปยังทุ่งมีนาในช่วงเริ่มต้นของพิธีฮัจญ์มาชาอิดค่ะ
ทั้งนี้นะคะการดำเนินงานดังกล่าวต้องอาศัยการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การเคลื่อนย้ายผู้แสวงบุญนั้นเป็นไปอย่างมีระบบปลอดภัยและสะดวกสบายมากที่สุดสอดคล้องกับพันธกิจของสำนักงานกิจการฮัจญ์ในการอำนวยความสะดวกแก่ฮุจญาจไทยอย่างรอบด้านตลอดช่วงการประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปีค่ะ